ทศวรรษ ศตวรรษ สหัสวรรษ แตกต่างกันยังไง สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point of View ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องง่าย 5 minutes นะคะ รายการที่วิวจะนำเอาเรื่องราวต่างๆ มาเล่าทุกคนฟังแบบง่ายๆในแค่ 5 นาทีรู้เรื่องค่ะ ซึ่งเรื่องราวของเราในวันนี้บอกเลยว่ามันอาจจะไม่ได้มีstory เท่าไหร่นะคะ แต่ใครที่เป็นคนชื่นชอบประวัติศาสตร์เนี่ยเรื่องนี้มีประโยชน์แน่นอนค่ะ นั่นก็คือเรื่องราวของการนับทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ ซึ่งเป็นเรื่องราวของการนับปีที่เราพูดถึงกันบ่อยๆ เวลาที่เล่าเรื่องราวในประวัติศาสตร์นั่นเองค่ะ ทศวรรษ ศตวรรษ สหัสวรรษ 3 แบบนี้จะแตกต่างกันยังไง มีวิธีนับยังไง ถ้าพร้อมที่จะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็ได้สาระกันแล้วก็จับเวลาค่ะคำว่าทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษเนี่ยมีคำหนึ่งร่วมกันค่ะ นั่นก็คือคำว่าวัตซึ่งคำนี้เนี่ยนะคะมีความหมายว่าปีค่ะ เหมือนกับคำว่าพรรษานั่นแหละ ทีนี้เราไปดูที่ตัวหน้ากันดีกว่าค่ะ ทศสัตตะ และสหัสสะนะคะ เป็นคำที่เรายืมมาจากภาษาบาลีสันสกฤตค่ะ แปลว่า 10 ร้อยแล้วก็พันตามลำดับนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะมันคือคำว่า decade century แล้วก็ millennium นั่นเองค่ะ ซึ่งคำว่า decade เนี่ยนะคะ รากศัพท์มันคือ deca ที่แปลว่า 10 ค่ะ ส่วน century มาจากคำว่า centum แปลว่า 100 ค่ะ และแน่นอนว่า millennium มาจาก mil แปลว่า 1,000 ค่ะ เริ่มเห็นคอนเซปต์กันแล้วใช่ไหมคะว่าทศวรรษคือ 10 ปี ศตวรรษคือ 100 ปี และสหัสวรรษคือ 1,000 ปีค่ะ ฟังดูเหมือนง่ายๆใช่ไหมคะ แต่หลายคนจะงงค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เวลาเราพูดถึงเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์อย่างสงครามดอกกุหลาบเกิดขึ้นในปี 1455 ถึง 1487 เนี่ย เราจะบอกว่ามันเกิดขึ้นในศตวรรษที่ 15 ค่ะ ตัวเลขข้างหน้าเนี่ยมันเป็น 14 ทำไมถึงอยู่ในศตวรรษที่ 15 นะคะ สาเหตุมันก็มาจากวิธีการนับนี่แหละค่ะ เริ่มจากสหัสวรรษก่อนนะคะ สหัสวรรษที่ 1 นะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ปีที่ 1 ถึงปีที่ 1000 ค่ะ ส่วนสหัสวรรษที่2เนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่ปีที่ 1001 ถึงปีที่ 2000 ค่ะ แล้วก็นับต่อไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ซึ่งคำว่าสหัสวรรษเนี่ยนะคะ มันก็เป็นแค่วิธีการนับค่ะ มันจะต้องไปประกบกับอะไรอีกใช่ไหมเช่น พุทธสหัสวรรษหรือว่าคริสต์สหัสวรรษค่ะ ปีที่เราอยู่ปัจจุบันนะคะ คือปี 2021 ใช่ไหมคะ ซึ่งอยู่ระหว่างคริสต์ศักราชที่ 2001 ไปจนกระทั่งถึงปี 3000 ค่ะ ดังนั้นในปัจจุบันนี้นะคะ เราอยู่ในคริสต์สหัสวรรษที่ 3 นั่นเองค่ะ ไปที่ศตวรรษค่ะ วิธีการนับเหมือนกันเลยนะคะ แต่เปลี่ยนจาก 1,000 ปีเป็น 100 ปีค่ะ ดังนั้นศตวรรษที่ 1 นะคะ มันเริ่มต้นตั้งแต่ปีที่ 1 ไปจนกระทั่งถึงปีที่ 100 ค่ะ และศตวรรษที่ 2 นะคะ จะเริ่มต้นตั้งแต่ปี 101 ไปจนกระทั่งถึง 200 นั่นเองค่ะ จุดนี้นั่นเองนะคะที่ทำให้หลาย ๆ คนงงค่ะ ลองสังเกตกันไหมว่าถ้าไม่นับศตวรรษที่ 1 นะคะ ตั้งแต่ศตวรรษที่ 2 เป็นต้นไปเนี่ย ตัวเลขแรกของปีในศตวรรษเนี่ย มันจะไม่ตรงกับตัวเลขศตวรรษค่ะ เพราะว่าปีที่ 101 102 103 ไปจนกระทั่งถึง 199 มันอยู่ในศตวรรษที่ 2 ใช่ไหมคะ มีแค่ตัวเลขสุดท้ายคือตัวเลข 200 ที่ตรงกับศตวรรษ 2 ค่ะ นี่คือสาเหตุที่ทำให้สงครามดอกกุหลาบที่เกิดขึ้นในปี 1455 อยู่ในศตวรรษที่ 15 นั่นเองค่ะ ดังนั้นวันนี้นะคะวิวมีทริควิธีนับศตวรรษง่ายๆมาบอกทุกคนค่ะ ถ้าเป็นแค่1ถึง100 ตัวเลขน้อยๆ มากๆเนี่ยนะคะ นับไปเลยค่ะว่าเป็นศตวรรษที่ 1 นะคะ ส่วนถ้าสมมติว่ามันเลย 100 ไปแล้วนะคะ ให้ไปดูที่ 2 ตัวท้ายค่ะ ถ้า 2 ตัวท้ายลงท้ายด้วย 00 นะคะ ให้เอาตัวเลขที่เหลือเป็นชื่อศตวรรษได้เลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นปี 2000 นะคะ ตัด 00 ทิ้งมันคือศตวรรษที่ 20 ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าตัวท้ายเนี่ยมันไม่ใช่ 00 มันเป็นตัวเลขอื่น ให้เอาตัวเลขที่เหลือบวก 1 เข้าไปค่ะ ยกตัวอย่างเช่นปี 1455 ตัวเลขท้าย 2 ตัวไม่ใช่ 00 ดังนั้นตัดทิ้งค่ะ เหลือ 14 บวก 1 นะคะ ดังนั้นอยู่ในศตวรรษที่ 15 ค่ะ และมาดูที่ปีปัจจุบันของเรานะคะ ปี 2021 ไม่ได้ลงท้ายด้วย 00 ใช่ไหมคะ ดังนั้นมันคือ 20 บวก 1 ปัจจุบันเราอยู่ในศตวรรษที่ 21 ค่ะ จริง ๆ แล้วการนับศตวรรษก็ต้องเป็นแบบนี้นี่แหละค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าใครผ่านช่วงปี 2000 มาจะเห็นว่ามันมีการเฉลิมฉลองการขึ้นศตวรรษที่ 21 ในช่วงปี 2000 ใช่ไหมคะ ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วศตวรรษที่ 21 จะต้องเริ่มต้นขึ้นที่วันที่ 1 มกราคมปี 2001 ต่างหาก แต่ว่าคนเราเนี่ยนะคะ หลังจากที่ใช้ปี 1 กว่าๆมาตลอดเนี่ย พอมันขึ้นเลข 2 เขาก็ตื่นเต้นกันค่ะ ดังนั้นเขาก็เลยเฉลิมฉลองกันตั้งแต่ปี 2000 เลยนะคะ ซึ่งมันส่งผลทำให้มันเกิด strict usage แล้วก็ popular usage ของศตวรรษขึ้นค่ะ นั่นก็คือถ้าเป็น strict usage ใช้ตามกฎเป๊ะๆนะคะ ก็จะเป็นแบบที่วิวเล่าไปค่ะ ในขณะที่แบบ popular นะคะ ถ้าสมมติว่ามันขึ้นเลข 00 ไปแล้ว ขึ้นเลขใหม่ไปแล้ว ก็นับเป็นศตวรรษใหม่ไปเลยแล้วกันค่ะ ส่วนทศวรรษนี่นะคะ มีการนับและการเรียกชื่อที่แตกต่างกันจากศตวรรษและสหัสวรรษนะคะ
ถึงทศวรรษจะแปลว่า 10 ปีนะคะ แต่จริงๆ แล้วมันแปลว่าช่วง 10 ปีค่ะ เช่นคำว่าทศวรรษที่ผ่านมาชีวิตของฉันขึ้นขึ้นลงลงแปลว่า 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยชีวิตของฉันขึ้นขึ้นลงลงค่ะ ส่วนการใช้นับปีเนี่ยจะเป็นการนับที่งงมากๆนะคะ เพราะว่ามีวิธีพูดถึง 2 แบบด้วยกันค่ะ แบบแรกก็คือพูดไปตรงๆเลยนะคะว่าทศวรรษหรือว่า decade ค่ะ แบบนี้จะใช้ควบคู่กับศตวรรษนะคะ เป็นการบอกว่าเราอยู่ในทศวรรษที่เท่าไหร่ในแต่ละศตวรรษค่ะ โดยเริ่มจากปีที่ลงท้ายด้วย0นะคะ ไปจบที่ปีที่ลงท้ายด้วย 9 ค่ะ เช่นในศตวรรษแรกปีที่0เนี่ยไม่มีนะคะ เริ่มนับที่1ถึง9ถือว่าเป็นทศวรรษแรกของศตวรรษที่ 1 ค่ะ ส่วนปีที่ 10ถึง19เนี่ยนะคะ ก็จะถือว่าเป็นทศวรรษที่ 2 ของศตวรรษที่ 1 ค่ะ อย่างในปี 1455 อยู่ระหว่างปี 1450 ถึง 1459 ใช่ไหมคะ ซึ่งอยู่ในศตวรรษที่ 15 ก็จะเรียกว่าทศวรรษที่ 5 ของศตวรรษที่ 15 หรือว่า fifth decade of the 15th century นั่นเองค่ะ ส่วนอีกหนึ่งวิธีพูดเนี่ยนะคะ จะไม่นับร่วมกับศตวรรษค่ะ แต่จะใช้วิธีเรียกตามปีแรกที่ลงท้ายด้วย0ไปเลยนะคะ และใช้สัญลักษณ์ S เติมท้ายค่ะ ยกตัวอย่างเช่นปี 1455 เนี่ย ก็จะถือว่าอยู่ในช่วงปี 1450 S นะคะ หรือว่า 1450 นั่นเองค่ะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยนะคะ ในช่วงศตวรรษที่ 20 ตั้งแต่ช่วงปี 1900 ถึง 2000 เนี่ยนะคะ เขาก็จะย่อเรียกแต่ครึ่งท้ายค่ะ อย่างปี 1963 เนี่ยนะคะ จะอยู่ในช่วง 1960 ใช่ไหมคะ เรียกย่อๆว่ายุค 60 หรือว่ายุค 60 นั่นเองค่ะ
โอ้ทุกคนหมดเวลาพอดีเลยนะคะ เฉียดฉิวจริงๆค่ะ ก็หวังว่าจะทำให้ทุกคนเข้าใจการนับปีในประวัติศาสตร์มากขึ้นนะคะ เวลาที่ไปฟังเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์หรือว่าไปอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ ทุกคนบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ และนี่นะคะก็คือรายการใหม่ของวิวค่ะ รายการเรื่องง่าย 5 minutes นะคะ รายการที่เอาเรื่องราวต่างๆ มาเล่าทุกคนฟังแบบง่ายๆแค่ 5 นาทีรู้เรื่องค่ะ ซึ่งเราก็เริ่มมีไปแล้วใน Facebook ก่อนหน้านี้นะคะ แต่วิวคิดว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเรื่องราวมันน่าสนใจ เราเอามาลงใน YouTube ด้วยดีกว่าค่ะสำหรับใครอยากติดตามตอนก่อนๆนะคะ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage Point of View ค่ะ หรือว่าถ้าอยากติดตามเรื่องราวต่อๆไปนะคะ ก็ติดตาม playlist เรื่องง่าย 5 minutes ไว้เลยค่ะ เพราะว่าวิวจะมีเรื่องราวแบบนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังบ่อยๆนะคะ และถ้าใครอยากให้วิวอธิบายเรื่องไหนแบบง่ายๆใน 5 นาทีรู้เรื่องอีกก็คอมเมนต์มาได้เช่นกันค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ